เนี่ยพรบจะช่วยท่านได้นะ ถ้าท่านไม่มีประกันรถยนต์ แล้วเขาถูกภาคบังคับอยู่แล้วครับ ท่านต่อภาษีรถยนต์ ท่านถึงจะได้พรบถ้ารถท่านไม่ต่อภาษีรถยนต์ ท่านไม่มีพรบคุ้มครองผู้ประสบภัย เพราะเกิดอุบัติเหตุเรื่องราวใหญ่โตนะครับ เป็นคดีหลายอย่างทั้งคดีจราจร คดีอุบัติเหตุประมาทเลินเล่อนะครับ ก็ระวังไว้นิดนึงพรบปีหนึ่งแปดร้อยถึงพันต้นๆ ก็ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงสำหรับท่านที่บางคนก็อาจจะไม่ได้พร้อมจะซื้อประกันรถยนต์นะ ก็ต้องมีพรบนะ สภาพแบบนี้นะ ทั้งดูดีแล้วก็ภูมิฐานนะ ใช้ติดต่องานก็ได้นะครับ เลิกงานก็แวะเที่ยวพักผ่อน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ออกวิ่งไปท่องเที่ยวได้ไกลๆ ไม่คุ้มจะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ ดูจากรูปแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่ามองไม่เห็นริ้วรอยกันเลยทีเดียวนะ สีสันก็ยังเงางาม แต่ก็นั่นแหละครับ รถมันมีอายุอานามนะ เราจะไปประเมินสภาพมันร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นก็ไม่ได้นะครับ ถ้าดูตัวจริงแล้ว มันยังมีริ้วมีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆ ผมก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากๆแล้วนะ สภาพดีมากนะครับ เครื่องแน่นขับนิ่งนะครับแหมสะอาดดูดีมากๆเลย ชอบใจถูกใจมั่นใจแล้วว่าคันนี้แน่นอนก็ทดสอบทดลองรถกันซะให้ดีอีกทีนะครับ แล้วก็พูดจาเจรจากันซะให้ถี่ถ้วนตรวจสอบเอกสารกันซะด้วยนะมาทรงนี้นี่สงสัยต้องเช็คเงินในบัญชีซะหน่อยแล้วนะเนี่ย วันธรรมดาก็ขับไปทำงานได้ติดต่อธุระได้นะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์วันว่างๆขับรถออกไปเที่ยวนอกเมือง